สวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ เปิดถิ่นประคำเพิ่นก็ว่ามันนำกันบ่สุผู้สุคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณแม่งวดว่างหันก็หมานอยู่เดะเนาะ
ค่ะพอได้ปนอยู่
หมานเลขนำ หมานเลขนำคุณพ่อนำเนาะโอ
ค่ะทั้งล่างทั้งบน
๊ยค่ะ โอ๊ยค่ะงวดนี้ได้ยินว่าฝันนอเนาะค่ะฝันจั่งใดคุณแม่
ค่ะ
ฝันเห็นอันผีพอเขาเอาพอมาพอยังมีชีวิตอยู่ในฝันนั่นพอเขาเอาพอมาน้องชายนั่นว่าเอาพอไว้อยู่นั่นแน่ตัวเลี้ยงอีพอแน่ก็เลยเพิ่นเอามาให้เพิ่นย้ายบ้านมาให้บัดนี้มาบ่โดนพ่อก็มาเสียชีวิตก็เลยเอาเขาเพิ่นก็ว่าเอาพากันเอาเขาโล่งกันพอเสียชีวิตแล้วเขาโล่งเจ้าของก็ให้ที่ละและใจว่าพอมาอยู่นำบ่โดนก็เสียชีวิต ให้พอลบมาหาลูกก่อนให้จนเสียงแหบเสียงกวักให้ยังว่าให้จน
อืม
ให้น้ำพอ
หูเมื่อให้น้ำพอให้น้ำพอ
ค่ะ
บานี้น้องชายนั่นว่าเอออันบ่อันนี้ก็ให้พี่อายเด้อเป็นเจ้าภาพพอเสียแล้วให้พี่อายเด้อเป็นเจ้าภาพโตก็เทิงให้เทิงเว้าเทิงให้เทิงห้องน้ำพอเทิงให้ บานี้พอคือกลับมาหาลูกซะก่อนเด้อพออันบ่อันนี้พอกลับมาอยู่ดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
คิดว่าเลขพอสิเข้าอีก
โอ
พอสิ้กลับมาอยู่เพิ่นก็เว้าน้ำลูกจ่อยๆอยู่ในโรงเอาเขาโรงแล้วยังเว้าจ่อยๆอยู่
โอ้
จนแล้วเขาโลก
เอาเขาโรงแล้วเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นว่าพอบ่อันนี้พ่อก็กลับมาอยู่ดอก
อื
เพิ่น
ม
แต่เก่าฝันเห็นพ่อเห็นแม่แม่นเนาะ
ก็เว้า
ค่ะ
บานี้อันน้องชายนั่นว่าให้พี่อายเด้อเป็นเจ้าภาพบานี้ พี่อายเพิ่นก็ว่าให้พี่อายเด้อเป็นเจ้าภาพ พี่อายเป็นอันลูกผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้พี่อายเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ไปค่ะเฮ็ดเนื้อเนาะพี่อายเฮาเพิ่นว่าไปเฮ็ดเนื้อมาเท่านี้แบกมาคนเดียว
แบกเนื้อ
แบกมาคนเดียวเออเพิ่นบ่ให้หมู่แบกซอยเพิ่นแบกคนเดียว
ค่ะ
แบกมาวางลงเนื้อบักหลายพอก็ อันเอากินกินมาก็เลยว่าโอ๊ยทั้งกินทั้งไหทั้งกินทั้งไหทั้งกินทั้งห้องน้ำพอว่าพอเสียชีวิตเจ้าของเสียใจ
ค่ะ
ทั้งกินทั้งไหยังว่า มานี่ร้านนั้นมันเอาอันเนื้อหมูมาหน่อยๆกะละมังตัวนี้กะละมังเลดบักไงแล้วแบกมาคนเดียวคนใหญ่นี่คอยว่าเลขเราสิ เสื่อมโยงกันกับ ในเฮือนนี่เจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
คันคือเราฝันนี่เราก็บ่ทันฝันคันเลขเราฝันนี่มันสิเกี่ยวกันอยู่มันสิได้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
เราก็บ่ทันฝัน
คิดว่าสิ พ่วงกันเนาะสองคนเนาะ
พ่วงกัน พ่วงกันบางหันกับฝันว่าเราอยู่
เพราะว่ามันหันกระพ่วงค่ะมันหันกระพ่วง
ฝันว่าเราอันเราพาไปไสแล้วก็เอาไปนำนะไปนำ
ค่ะ
กามันก็เขาเลขเราเขาเลขเราทั้งหมดกูโต
ค่ะ
กับอายุเกิดเรา
ค่ะ
28แล้วก็บอกหมู่บอกจนอันนี้พุ่นล่ะถ้าพ่อนี่
ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมเด้อเอาเด้อ เนาะ
ค่ะ
ล่างตัวเดียว
ค่ะ
ย้ำขนาดย้ำหนู
ย้ำ
ย่ำ
นี่ย้ำขนาดเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่น
โอ๊ยค่ะ
คือว่าคันแม่นเราฝันนั่นเลขเราก็สิเขานำคือกันเพราะว่าเราเสื่อมโยงกันอยู่ตลอดนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าให้พี่อ้ายเพิ่นเป็นเจ้าภาพเอาเนื้อมาบัดนี้ตัวก็มาปรุงเทิงให้เทิงกินเอาตับมาให้กินแหน่กินจนปากดำปากแดง้
โอ
ขวนเงิน ขวนเงิน
ค่ะฝันแนว
ค่ะ
ขวนเงินใหญ่สิเข้า
นี้
โอ
ฝันแนวนี้คุณป้าบ่กวนเงินแม่นบ่
๊ย
ขวนเงิน
ค่ะ
สิถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นได้นะ
ค่ะอุ๊ย
ค่ะ
คือว่านะ
สาธุสาธุคุณแม่ขอให้ลูกได้นำแหน่เด้อคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
เด้อให้ FC เราได้นำกันเนาะ
ค่ะ ให้มันมันกับ
คิดว่า
ป้าเพิ่นเนาะ
ค่ะบาดนี้ฝันแนวนี้นี่เลขพ่อสิคืนมาคุณแม่ว่าเลขพ่อสิคืนมานี่ สิเป็นเลขเกี่ยวกับอายุพ่อคุณแม่หรือเป็นเลขเกี่ยวกับอายุของไผคุณแม่หรือ
อายุพอแล้ว
อ๋ออายุพ่อ
บ้านนี้เพิ่นย้ายมาจากบ้านเลขที่49นะมาบ้านเลขที่มาเรามาเสียชีวิตอยู่พี่เขาย้ายให้มาน้องเอามา
เท่าใด ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาเสียชีวิตมาอยู่บ่โดนก็มาเสียชีวิตเนาะตัวว่า90นี่แหล้วเลข
โอ้เลข
390ติล่ะ
เพิ่น เลขอา
เลขเพิ่น
เลขอายุเพิ่น90
90
90ปี
90ปี
แต่ว่าคุณแม่สิเอาสามตัวนี่เป็น390
แม่น
3นี่คุณแม่มักบ่หรือติดมาแต่ไสคุณแม่
บ่เพราะว่าเพิ่นเอามาเสียชีวิตอยู่บ้านเลขที่39 นะ
โอ้มาเสียชีวิตอยู่บ้านของคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
39
แม่น
ก็เลยใส่ไปเลย390
390
โอ้ ค่ะ เนาะบาดนี้ตัวใดอีกคุณแม่บ้านเลขที่เก่าเพิ่นเอาบ่
บ้านเลขที่เก่าเพิ่นก็49 บ้านเลขที่ตัวนั้น
บ้านเลขที่เก่าเพิ่น 49เนาะ
ที่แม่ย้ายออกมาฮะ ย้ายมาแล้วบ่ติดดอกหนู
ย้ายมาแล้วบ่เอาแต่ว่า
บ่เอา
ก็สิติดลงไว้ให้ FC เพื่อเพิ่นมักเนาะคุณแม่เนาะ
เออเพื่อเพิ่นจะถามเนาะว่าย้ายมา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
จากบ้านใดมาบ้านใดนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เท่าใดก็ฮึคุณแม่บ้านเลขที่เก่า49เนาะ
49 เอา490ติล่ะ
ค่ะ โอ
เพ้ราะ
ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่น49เนาะคัน FC มัก0ก็เติม0ใส่ก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นมาเสียชีวิตอยู่บ้านเลขที่ 39
บ้านเลขที่ 39เนาะ
ค่ะ
บ้านของคุณแม่เองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่คุณแม่เน้นๆนี่ก็คือ390นี่ล่ะเน้นเลยอืมค่ะ
390 เพราะว่าพันเห็นพ่อบัดใดมันมักออก90นะ
ค่ะ
ค่ะ
หลายเทื่อแล้วได้390ชุดนั้นก็เกือบแตกนะมันก็ออก093
อืม
ก็ฝันเห็นพ่อเนาะ
น่ะ พันเห็นพ่อตัว
ค่ะ
ค่ะจำได้อยู่
พันเอาไปดำนาซอยพ่อ
ค่ะอืมค่ะ
ค่ะไปดำนาซอยพ่อ
ลบมาเพิ่นก็เอาเนื้อเอานี่ใส่กระตาให้ได้เต็มกระตามา
กินจนปากดำปากแดงเลย
ตัวนี้กินจนปากดำปากแดงกินจังว่ากินคือจังบ่เคยกินเทิงกินเทิงไหเทิงกินเทิงไหยังว่าเสียงแหบว่าซั่นเช้าไห
โอ้ย เทิงกินเทิง
ค่ะ
เทิงฮ้อง
ไห้นี่แสดงว่าสิได้เดะ
ค่ะ
คุณแม่ค่ะอ้าวจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับแม่ค่ำเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ค่ำค่ะที่แบ่งปันแนวทางความฝันให้
ค่ะ
FC ของเราเนาะโชคหมานรวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งนำกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้30ล้านไปโลดเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
บ่ได้
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ค่ำเนาะค่ะเนาะ390ค่ะบ้านเลขที่เก่าของพ่อเพิ่นนี่49เนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่ของแม่ค่ำเองนี่39ค่ะประจำงวดวันที่1กันยายน2567ค่ะแม่ค่ำนี่เพิ่นฝันเห็นพ่อค่ะว่าเขาเอาพ่อมาให้เลี้ยงเอาพ่อมาอยู่นำว่าซั่นมาอยู่นำก็อยู่บ่ทันได้ดนเนาะค่ะเนาะพ่อก็ตายว่าซั่น เพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็น390เนาะค่ะเนาะฝันเห็นพ่อยามใดตัวเลขมา90ยามนั้นเพิ่นว่าจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่ค่ำเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อเนาะค่ะเนาะถ้ามีความฝันเด็ดๆเลขเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวง เปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ